ครับสวัสดีนะครับเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับคุณครูอีกเช่นเคยนะครับ ในรายวิชา ภาษาอังกฤษนะครับสำหรับ EP ที่แล้วคุณครูสอนไปกับเรื่อง What does she look like ใช่ไหมครับก็คือ อะไรครับการบอกคุณลักษณะนะครับของคนนะครับของ ขนาดของสิ่งของของหน้าตาใช่ไหมลูก วันนี้ครับหลังจากที่เราเรียนรู้นั้นวันนี้คุณครูก็จะมาพูดถึงครับการสวมใส่เสื้อผ้าของเราบ้างว่าเราจะบอกคุณลักษณะบอกสียังไงนะครับวันนี้เราจะเรียนรู้นะครับกันในเรื่องของ My Clothes นะครับเดี๋ยวถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะครับก่อนที่ไปเราจะไป รับรู้จุดประสงค์ของวันนี้ก่อนนะครับMy Clothes 1นะครับจุดประสงค์ของวันนี้นะลูกก็คือบอกความหมายของคำศัพท์เรื่องสีเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายได้ถูกต้องนะครับพูดและขอนะครับให้ข้อมูลเกี่ยวกับตนเองเห็นไหมครับเกี่ยวกับเสื้อผ้าของตนเองนะครับเครื่องแต่งกายหลากสีได้นะครับอ่านประโยคเกี่ยวกับ สีและเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายได้ถูกต้องนะครับแล้วก็มีเจตคติที่ดี ในการใช้ภาษาอังกฤษเดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาไปเรียนรู้อะไรเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลย นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะไป ทบทวนสีกันก่อนยังจำกันได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวคุณครูขอทบทวนก่อนนะครับมาดูอันแรกครับ นะครับ คุณครูขอปิดเสียงก่อนนะครับเพื่อ ให้พวกเราได้ยินเสียงคุณครูชัดๆนะครับ มาดูกันเลยนะครับพร้อมกันหรือยังเอ่ยทุกคนเตรียมสมุดของตัวเองขึ้นมาด้วยนะครับเพราะในสมุดคุณครูเคยให้จดเกี่ยวกับสีไปแล้วใช่ไหมลูกนะครับ มาดูแรกครับ red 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 R E D red สีอะไรครับลูกสีแดงนะครับ green green G R E E N green สีเขียวนะครับ เด็กๆจะต้องเปิดและจำคำศัพท์เขียนคำศัพท์พวกนี้ให้ได้นะครับเพราะว่าเด็กๆจะต้องนำไปใช้ในการเติมประโยคในวันนี้นะครับ ต่อไป yellow yellow ออกเสียงตามคุณครูนะครับ yellow Y E L L O W yellow ต่อไป blue blue B L U E blue ก็คือสี สีน้ำเงินนะครับ ต่อไป สีส้มนะครับ O R A N G E orange orange สีส้มนะครับ ต่อไปสีม่วงนะครับ purple purple P U R P L E purple สีม่วงนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้จะออกสีชมพูนะครับ เป็นสีชมพูนะครับอาจจะไม่ค่อยชัดอะไร สีชมพู pink pink P I N G pink นะครับ ต่อไปสีดำนะครับ B L A C K black black สีดำนะครับ ต่อไป white white W H I T E white เห็นไหมครับ red สีแดง green สีเขียว yellow สีเหลือง blue สีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะลูก orange orange สีส้ม purple สีม่วง pink นะครับ สีชมพู black สีดำ white สีขาวทีนี้หลังจากที่เด็กๆได้นะครับเรียนรู้คำศัพท์แล้วทบทวนแล้วนะครับ คุณครูก็จะพาไปเรียนรู้คำศัพท์ใหม่กัน พร้อมยังเอ่ยนะครับ จะมาถึง my clothes ก็คือเสื้อผ้าของฉันนั่นเองนะครับมาดูอันแรกครับที่เราเรียนวันนี้ skirt skirt ออกเสียงเหมือนคุณนะครับ skirt S K I R T skirt ก็คืออะไรลูก กระโปรงนั่นเองนะครับ ต่อไปครับ T-shirt ออกเสียงเหมือนครูนะครับ T-shirt นะครับ T-shirt นี่ก็คือเสื้อยืดนะครับ หรือเสื้อยืดคอกลมแขนสั้นแบบใส่สบายๆอะไรประมาณนี้นะลูก เดี๋ยวพาสะกดก่อนนะครับ T S H I R T T-shirts โอเคนะครับ ได้สองคำแล้วก็คือ skirts T-shirts นะครับ กระโปรงกับเสื้อยืดนะครับผม ต่อไป jean jean นะครับ J E A N S jean นะครับ หรือกางเกงยีนนั่นแหละลูก ก็คือ jean นะครับ ต่อไป jacket jacket ก็คือ J A C K E T jacket ก็คือเสื้อแจ็คเก็ตหรือเสื้อแขนยาวเสื้อคลุมของเรานั่นเองนะครับ อาจจะเสื้อชั้นนอกนะครับเมื่อกี้ทบทวนก่อนลูกอะไรครับ skirt t-shirts jean jacket โอเค ต่อไป Earring earring ก็คือต่างหูนะครับ earring ต่างหู E A R R I N G S อีกรอบนะครับ พร้อมครู E A R R I N G S earring earring นะครับ ซึ่งหมายถึงต่างหูนั่นเองนะครับ คุณครูจะออกข้อสอบแล้วนะครับ ใกล้ที่จะสอบปลายภาคกันแล้วนะครับ ถึงจะเป็นในช่วงสถานการณ์โควิด คุณครูก็สามารถออกข้อสอบได้ คุณครูก็จะอัดเป็นคลิปข้อสอบให้เด็กๆ หาคำตอบเสร็จแล้วก็จะให้เด็กๆ ส่งคำตอบมาให้คุณครูเช่นเคยนะครับ โดยจะต้องเก็บกระดาษคำตอบไว้ด้วยนะครับ คุณครูก็จะทำการตรวจสอบด้วย โอเค ต่อไปนะครับ อันนี้ earring ก็คือต่างหูใช่ไหมลูก ต่อไป sandal sandals sandals ก็คือรองเท้าแตะนะครับ S A N D A L S sandals รองเท้าแตะเดี๋ยวตัวนี้นะครับคำศัพท์ที่เราได้เพิ่มมาใหม่ก็คือ skirt กระโปรง t-shirt เสื้อยืด jean กางเกงยีนนะครับ jacket เสื้อแจ็คเก็ต earring ต่างหู sandals รองเท้าแตะนะครับ นี่ก็คือคำศัพท์ที่เราเรียนวันนี้ ประโยคที่เราจะใช้กันสนทนาวันนี้ก็คือมาฟังกันเลยพร้อมๆกันเดี๋ยวออกเสียงพร้อมคุณนะครับ What are you wearing? What are you wearing? ประโยคคำถามพวกนี้ก็คือ What are you wearing? ก็คือคุณสวมใส่อะไรนั่นเองนะครับจากที่เราบอกคุณลักษณะของร่างกายไปแล้ววันนี้มาบอกลักษณะของเสื้อผ้ากันบ้างนะครับ ก็จะตอบด้วย I am wearing a นะครับ มี a กับ an a กับ an นะครับ an จะใช้ในกรณีที่เป็น a e i o u ก็คือสีนะครับ ที่ขึ้นต้นด้วย a e i o u ยกตัวอย่างเช่น สี orange ก็คือสีส้มใช่ไหมลูก มันจะต้องเป็น orange เป็นตัว O เพราะฉะนั้นจะต้อง I am wearing a I am wearing an orange อย่างนี้ orange อะไร orange shirt อย่างเงี้ยนะครับ orange t-shirt อย่างเงี้ย ฉันสวมใส่เสื้อยืดสีส้มอย่างนี้นะครับเดี๋ยวครูจะพาไปยกตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างครับ อันนี้เขาบอกมีอะไรครับมี orange สีส้มใช่ไหมลูก บวกกับ jacket นะครับคุณครูก็จะถามก่อน What are you wearing? เราก็จะตอบทันทีเห็นไหมครับ ก็จะตอบ I am wearing an บวกด้วยสี orange แล้วก็ตามด้วยคำนามก็คือ jacket ก็เป็น I am wearing an orange jacket ก็คือฉันสวมใส่ เสื้อแจ็คเก็ตสีส้ม แบบนี้นะครับ ไม่ยากหรอก คุณครูเชื่อว่าไม่ยากสำหรับพวกเรา คำถามก็คือ What are you wearing นะครับ I am wearing ตามด้วย color color ก็คือสีนะลูกนะจำไว้นะครับ color ก็คือสี แล้วก็คำนาม คำนามที่เราเรียนไปเมื่อกี้มีอะไรครับ มี skirt กระโปรง t-shirt เสื้อยืด อะไรอีก earring ต่างหู sandal รองเท้าแตะ jean กางเกงยีน แล้วก็อะไรอีกอันนึงนะ เอ๊ะคุณครูก็ลืม แล้วก็ jacket เสื้อแจ็คเก็ตนะครับ นะครับ เอามาดูอีกสักอัน blue jean นะครับ I am wearing เห็นไหมลูก บวกด้วย color ตามด้วยนาม ก็จะได้ตอบว่า I am wearing blue jean นะเห็นไหมครับ ง่ายๆเลยมาดูอีกคำแล้วกันครับ I am wearing เห็นไหมครับ I am wearing green sandal ก็คือฉันสวมใส่รองเท้าแตะสีเขียว โอ้ยง่ายมากเลยใช่ไหมลูกมาดูนะครับแบบฝึกหัดของเราในวันนี้นะลูกนะคุณครูก็จะมีใบงานตรงนี้นะครับ ให้เด็กๆทำนะครับ โดยมีรูปภาพที่กำหนดให้ แล้วให้เด็กๆเขียนเพิ่มเติมลงไปนะครับ คุณครูก็จะถามคำถาม นะครับ What are you wearing คุณสวมใส่ อะไร เด็กๆก็จะตอบคุณครู คุณครูก็จะมีคำศัพท์ให้ แต่สีเด็กๆต้องไปดูเอาเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น นี่เห็นไหมครับ T-shirt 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 สีเขียว T-shirt สีเขียวต้องใช้คำว่า green เห็นไหมคุณครูก็ตอบเลย I am wearing green T-shirts นะครับ หรือเด็กๆอาจจะใส่อะด้วยก็ได้ หรือไม่ใส่ก็ได้คุณครูไม่ว่านะครับโอเคนะครับสำหรับแบบฝึกหัดก็ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวคุณครูก็จะส่งแบบฝึกหัดให้เด็กๆตามไปนะครับมา สรุปกันก่อนนะครับวันนี้นะครับ สิ่งที่ประโยคที่เราได้เรียนวันนี้ก็คือ What are you wearing ใช่ไหมครับI am wearing ตามด้วย color บวกด้วยนามนะครับ หวังว่าวันนี้นะครับเด็กๆจะมีความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับการ นะครับบอกคุณลักษณะของเสื้อผ้าที่สวมใส่มากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับเด็กไหนที่เด็กๆคนไหนนะครับที่ยังงงหรือไม่เข้าใจสามารถมาดูซ้ำอีกรอบ หรืออาจจะโทรมาสอบถามคุณครูได้เลยนะครับ นะครับสำหรับใบงานนะครับ ก็คือให้เด็กๆเขียน เด็กๆอาจจะ เขียนโจทย์นะครับ แล้วก็ เขียนคำศัพท์ แล้วก็เขียนเครื่องหมายเท่ากับแบบคุณครูนะครับ แล้วก็ตอบได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องวาดภาพนะครับ เพราะว่าคุณครูเอาภาพให้ดูเพื่อให้เด็กๆรู้ว่านี่เป็นสีอะไรนั่นเองนะครับ ก็คือเด็กๆไม่จำเป็นต้องวาด เด็กๆก็เขียนลงไปเลย T-shirt เท่ากับ I am wearing green T-shirt อย่างอันนี้ earring เด็กๆก็เขียนเลย I am wearing อะไรสีอะไรครับสีแดงภาษาอังกฤษว่าไง เด็กๆก็ไปตอบเลย red earring earring เด็กก็เติมลงไปได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องวาดภาพนะครับ นะครับหวังว่าวันนี้เด็กๆน่าจะมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปนะครับบ๊ายบาย see you again next time บ๊ายบายครับ。